หน่อย
สวัสดีครับแสงตะวัน ส.พงษ์อมรครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็3 อาทิตย์แหละ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.พงษ์อมร
อยู่ที่
จังหวัดสงขลา
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างไฟต์นี้
ก็มี พี่ๆในค่าย
พี่ๆเพื่อนน้องๆค่ายกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ 20
สูงเท่าไหร่
168
น้ำหนักไปปล่อยๆเราตอนนี้
56 5
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้เลยต้องมาเจอกัปตันนะ เคยต่อยกับตันทีไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลย
ใช่
ศึกษาเก่งมาต่อยกัปตันยัง
ศึกษามา
เขามวยสไตล์
มวยขวาฝีมือ
วันนี้มาเจอกัปตันนะ วางเกมวางแผนไงดี
ก็เราดูกันเมื่อกี้
เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปแก้ไขวุฒิเขาเบอร์ทีเนาะ
ครับผม
วันนี้ในมวยรอบด้วย วันนี้รอบรองใช่ไหม
ใช่ ใช่
คิดว่าวันนี้เอาชนะเข้าไปชิงได้ไหม
ก็น่าได้
วันนี้ต่อยเวท112
ใช่
เมื่อเช้าสอบหนักยัง
เกินนิดหน่อย
ประมาณ
0.4ได้
ก็เดี๋ยวมายืดเส้นยืดสายตอนเช้าเนาะล่าสุดเราก็ต่อยไปกับ
แสนเอกครับ
วันนั้นเป็นไง
ชนะคะแนนมา
ชนะคะแนนมาก็เวทนี้เลย112เนาะวันนี้ก็112ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ก็4-5 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ของเราหลัก
ก็40 กว่า
คนจังหวัด
สตูลนะ
เด็กสตูลอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ฝาก FC ส.พงษ์อมรและ พี่ๆชาวสตูลช่วยเชียร์ด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอน
พร้อมเอาชนะด้วยนะวันนี้ปวดหัวคู่แรกในมวยรอบด้วยวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ